โลเจ็ดรสถิ่น Taste of Thai ตอนนี้เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้ว เราได้พาไปชิมอาหารครบทั้ง สี่ ภาคของไทย ทั้งอีสาน ใต้ เหนือ และกลาง แต่ละที่ก็มีรสชาติและเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไป ทั้งความเผ็ดร้อนจัดจ้าน ความละมุนกลมกล่อม ไปจนถึงความหลากหลายของอาหาร
บอกตรงๆเลยว่าตลอด สี่ ภาคที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเมนูไหน รสชาติแทบทุกจานทำให้เราต้องว้าวตลอด แต่ละจานอร่อยมากๆ จนบางทีอดคิดไม่ได้ว่านี่แหละคือเสน่ห์ของอาหารไทย
เมื่อครบ สี่ ตอน สี่ ภาคแล้ว หลายคนอาจเริ่มสงสัยว่า แล้วหลังจากนี้เราจะพาไปที่ไหนต่อ <laughs> ถ้างั้นมาลุยกันต่อกันดีกว่า
ไม่เท่อย่างใครเขา แต่เราก็ภูมิใจที่เป็นไทย